นี่เป็น ที่ วัด ที่ ฮินดู มันเป็น ที่ กัสสปะกัสสปะ บูชาไฟ นี่เขาก็มาทำบุญให้ญาตินะ
อืม
เห็นไหม ประชาชน
อืม
คือแต่ก่อนเนี่ยมัน เป็นที่ บูชาไฟของ อุรุกัสสปะ กัสสปะ เวลาเขามา บูชาไฟมาอะไรเนี่ยเขาก็จะมา อ่าทีนี้พวก ประชาชนก็จะมาทำบุญให้ญาติ อันนี้อันนี้ก็เป็นพวกพราหมณ์ มาทำพิธีอ่า เขาทำบุญให้ญาติ นะ เสร็จแล้วก็จะเอาเงินให้พวกพราหมณ์ที่ทำพิธี อันนี้ก็เป็นปล่องที่ ใส่ไฟใส่เนี่ย อันนี้เป็นมาตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลนะ เขาก็ยังยังรักษายังนั่นไว้ เป็น ที่สำคัญที่เขามา ก็เป็นที่เวลา เอ่อประชาชนเขาก็มาทำบุญเขาก็จะมาทำบุญนี่แหละ คือว่าเป็น เป็น ที่บูชาไฟของอุรุกัสสปะ กัสสปะ
แล้วใครอีกคนนะนี่ แล้วทีกด
อุรุกัสสปะขยากัสสปะนาทีกัสสปะนาทีกัสสปะก็อยู่นู่นอยู่ที่ อ่า วิสุนุบาตนะ
อืม
แต่ว่านาทีกัสสปะ เอ่อขยากัสสปะอยู่ตรงใกล้ๆกับ นางสุชาดาถวายข้าวทุปายา
ใช่ไหมที่
อืม แล้วก็ ถัดลงไปก็จะเป็นแม่น้ำแม่น้ำเนรัญชลาลงไปเนี่ย ก็เป็นก็เป็นวัดเป็นอะไรเข้ามา นี่ลงไปเนี่ยมันจะเป็นแม่น้ำ เออแม่น้ำเนรัญชลา
อืม
เออ
แล้วอันนี้พระพุทธเจ้านี่
เออนี่เขาก็มาทำใหม่ทำนั่นเฉย ความจริงมันก็
เห็นไม่เหมือน
เออลงไปดูก็ได้เดินไป เดินไป ที่ บูชาไฟของ อุรุกัสสปะ ประชาชนเขาก็มา ทำบุญให้แก่ญาติ เป็นที่เป็นวัดโบราณ ทำบูชา การทำบุญให้ญาติ ญาติ ทำบุญให้ญาติเนี่ยเห็นไหมเขาก็มีมี กล่าว
Names money ไหม
มาตามาตา มาตาปิตุ มาตาปิตุเขา อ่าอ่า เขาก็จะมีการกล่าว กล่าวคำกล่าวแบบ มาตาปิตโลมาตาแบบอะไรเนี่ยเห็นไหมเป็น
อืม
เอาไปทำ เขาก็มีพิธี เสร็จแล้วก็จะมีมันกับข้าวกระยาศาสตร์เนี่ยเป็นก้อนๆเนี่ย แล้วก็ทำ พวกพราหมณ์ก็จะพา พากล่าวว่าอุทิศส่วนบุญนี้ให้แก่
อืม
ญาติอะไรนะฮะ เขาจะไป แล้วก็ เอาไปเสร็จแล้วก็ไปใส่ต้นต้นไม้นะ ต้นไม้ก็จะเป็นที่ทิศของดวงวิญญาณนะนะ
อืม
วิญญาณ การทำบุญ ให้แก่ญาติ <laughs> บุญให้แก่ญาติให้แก่คนเนี่ย แต่ว่ามีพิธีกรรมพิธีการ พิธีกรรมพิธีการนะ เวลาเขานั่นเขาก็จะมาทำพิธีส่วน มันก็มีมาตั้งแต่นู่นนะ ตั้งแต่สมัย ก่อนพุทธกาลอ่ะก่อน ที่มันก็ยังรักษาความเป็น เอ่อนั่นเขาไว้ได้นะ